งั้นครม.เขาถูกฝาถูกตัวหรือยังคะครม.เศรษฐาที่ปรับรอบนี้ค่ะ
ไม่ทราบ
อืม
เอาเป็นว่าต่อไปนี้ ปฏิบัติการอัปเดตโผครม.เศรษฐา 2 ข้อมูลณ
กี่โมงคะ
5 ทุ่มของเมื่อคืน
อืม
23 นาฬิกา 25 เมษายน
ค่ะ
ไม่รับประกันเป็นโผสุดท้ายหรือไม่
เอาแล้ว7 โมงเช้าเกิดเปลี่ยนอีกอ่ะ
ผมไม่รับผิดชอบ
อ๋อผมไม่รับผิดชอบ
ผมรับผิดชอบแค่ 5 ทุ่มเมื่อคืน
อ๋อแต่ถ้าวันนี้7 โมงเช้ามาเปลี่ยนก็เป็นเรื่องของวันนี้ละ
จะเอาอะไรกันนะกันหนาจะมาคาดคั้นอะไรกันนะกันหนา
คาดหวังคาดหวัง
รับผิดชอบแค่ 5 ทุ่มเมื่อคืน
ค่ะเอาดู 5 ทุ่ม
เช้าวันนี้มีสิทธิ์เปลี่ยน
ดูโผ5 ทุ่มเมื่อคืน
เราจะโฟกัสไปที่3พรรค อาจกล่าวได้ว่าเป็น3พรรคที่เป็นปมสะดุดที่เป็นตัวปัญหาทำให้โผเศรษฐา2ไม่นิ่งสักที
ใช่จริงๆเขาแพลนกันไว้ว่าจะรวบรัดจะเร็วมากนะในการคลอดโผออกมาปรากฏว่ายืดเยื้อไม่จบ
ไปเริ่มกันที่พรรครวมไทยสร้างชาติ
เขาบอกพรรคนี้เป็นปัญหาเหรอ อืม
เป็นมันทุกพรรคแหละ
<laughs> ทุกพรรคเขย่ามันไปกันหมดอืม
เพื่อไทยขอแลกตำแหน่งกับรวมไทยสร้างชาติ
ค่ะ
แล้วมันไม่จบ คุณจะชี้ไปที่รวมไทยสร้างชาติพรรคเดียวก็ไม่แฟร์
อ๋อ
ผมเป็นคุณพีรพันธ์ผมเถียงตาย
อืม
แล้วทำไมไม่ชี้ไปที่คนขอแลกบ้างล่ะ
อืมก็คือเป็นปัญหาทั้งคู่
ไม่ทราบ
อืม
โอเค รวมไทยสร้างชาติเอาเพจขึ้นเลยนะฮะ <laughs> ข้อมูลณ 5 ทุ่มเมื่อคืน รวมไทยสร้างชาติทุบโต๊ะไม่ขายตำแหน่งรมช.คลัง
รัฐมนตรีกฤษดา
ย้อนความกันสั้นๆนิดหนึ่ง
อืม
พรรคเพื่อไทยเขาขอเอาตำแหน่งรมช.กลาโหมมาแลกกับรมช.คลัง
ใช่ค่ะเพราะใช้เผ่าคุณเผ่าภูมิไปนั่งอืม
วันนี้รมช.คลังมีอยู่2คน
ค่ะ
คนหนึ่งจุลพันธ์เพื่อไทย
ใช่ค่ะ
อีกคนหนึ่งกฤษดารวมไทยสร้างชาติ
รทสช อืม
แนวคิดจะใหม่หรือไม่ใหม่ไม่ทราบ เอาเป็นว่าเป็นแนวคิดที่คิดขึ้นมาได้ตอนนี้พรรคเพื่อไทยเขาต้องการกลุ่มสภาพกระทรวงการคลังทั้งกระทรวงรมช.ทุกคนก็ขอให้เป็นคนของพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
ดังนั้นจึงเอาตำแหน่งรมช.กลาโหมมาแลกกับรมช.คลัง
แล้วมันไม่จบไง
ปรากฏว่า 5 ทุ่มเมื่อคืน
มันไม่จบไงอืม
ตัวจริงสิงจริง behind the scene ของรวมไทยสร้างชาติ
อืม
ทุบโต๊ะเปรี้ยง ไม่แลก
อืมก็เขาอยากได้คลังอยู่อ่ะ
เมื่อไม่แลกสุดท้าย 5 ทุ่มเมื่อคืนก็คือกฤษดา รมช.คลังจากรวมไทยสร้างชาติโควต้าพิเศษพิเศษ จึงได้ไปต่อ
อยู่ที่เดิม
โอเค แต่ที่ถูกปรับออกก็คือเสี่ยแฮง
อนุชานาคาสายรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตร
ถูกปรับออก
ถูกออกค่ะถูกปรับออก
คนที่จะเข้ามาแทน
คุณสุชาติชมกลิ่น
ประธานโทษคุณสุชาติชมกลิ่นไม่ได้เข้ามาแทนเสี่ยแฮงที่ตำแหน่งเดิมนะ
ไม่ได้กระทรวงเกษตร
เข้ามาเป็นรมช.แทนเสี่ยแฮงแต่ถูกโยกไปอยู่
กระทรวงสาธารณสุข
<laughs>
ไปอยู่คุณสมศักดิ์เหรอ
ธรรมนัสขอ
คุมเกษตรแบบเบ็ดเสร็จ
ธรรมนัสขอลำพังธรรมนัสพูดไม่ได้หรอกก็ต้องยืมปากเพื่อไทยมาขอ เพื่อไทยก็เปิดการเจรจาและในที่สุด เอานะรมช.สาธารณสุขก็แล้วกัน ประมาณนั้น ประมาณนั้นประมาณนั้น
จบแล้วใช่ไหมจบแล้วใช่ไหม
ประมาณนั้น
จบเมื่อคืน
คราวนี้ เมื่อสักครู่ไล่เรียงกันไป คล้ายกับจะจบแต่มันไม่จบ ไปดูเพจที่สอง
ค่ะ
โผกเศรษฐาสองสะดุดปมธรรมนัส
ค่ะ
อย่างที่กราบเรียนธรรมนัสเลขาพรรคพปชร.แต่ใจไปอยู่กับใครผมไม่ทราบ
เขานินทากันว่าอยู่เพื่อไทย
ว่ากันไป
ไม่เขานินทากัน
โอเค ผู้กองธรรมนัสต่อรองหนักมากผู้กองธรรมนัสขอคุมกระทรวงเกษตรคนเดียวหมายความว่าตัวเองว่าการ ช่วยว่าการก็ต้องพวกของตัวเองด้วยหมายความว่า
พปชรทั้งหมด
ช่วยว่าการทุกตำแหน่งทุกคนขอแลกตำแหน่งขอเป็นคนจากเพื่อไทยล้วนๆได้หรือไม่ แต่คราวนี้ช่วยว่าการเกษตร มันมีสองใช่ไหม
มีสองค่ะ
สำเร็จไปแล้วหนึ่ง
ค่ะ
สุชาติชมกลิ่น
ยอม
เข้ามาแทนเสี่ยแฮง บนเงื่อนไขต้องสลับจากเกษตรไปกันที่
สาธารณสุข
สาธารณสุข มันก็เหลือชยาพรหมมาจากพรรคเพื่อไทยช่วยว่าการเกษตรจะถูกปรับออก
ค่ะ
คนที่จะเข้ามาแทน เมื่อที่ถูกปรับออกนั้นเป็นเพื่อไทยที่จะเข้ามาแทนก็ต้องเพื่อไทยใช่ไหม
ต้องเพื่อไทยสิ
ผู้กองธรรมนัสต่อรองเลยผู้กองธรรมนัสต่อรองหนักมากขอคุมเกษตรคนเดียวเสนอ
เสนอ วางตัวคุณจิราพรว่าที่รัฐมนตรีช่วยคนใหม่ของเพื่อไทยเอาไปไว้ที่กระทรวงพาณิชย์แทน
ครับ
แต่เพื่อไทยก็ยังยืนยันว่า จิราพรจะต้องอยู่กระทรวงเกษตรอ้าวก็ยังไม่จบสิ
ยังไม่จบ ยังไม่จบ
ยังไม่จบสิแต่เดี๋ยวสุดท้ายก็ต้องจบได้อะพี่ดนัย
ยังไม่จบ ยังไม่จบแต่จบอย่างไรโปรดรอสักครู่ผมไม่ไว้ใจการเมือง
ค่ะเปลี่ยนได้ทุกนาที
วันนี้อย่างพรุ่งนี้ก็อีกอย่างมะรืนอาจจะกลับมาอย่างเดิมก็ได้ไม่มีใครตอบได้หรอก
เพราะมันเปลี่ยนแบบนั้นจริงๆ
แต่เมื่อสักครู่เราบอกใช่ไหมครับว่า พรรคเพื่อไทยเขาอยากกุมสภาพกระทรวงการคลัง แต่เพียงผู้เดียว
พักเดียว
เขาอยากได้คนของเขาเข้ามาเป็นรมช.คลัง ทั้งหมด เขาจึงเอารมช.กลาโหมมาแลกกับรมช.คลังเมื่อรวมไทยสร้างชาติไม่ยอม
ของ ไม่ยอม
เพื่อไทยทำอย่างไรปมนี้อาจกล่าวได้ว่าแก้ง่ายมาก
ค่ะ
พรรคเพื่อไทยเขาก็เพิ่มตำแหน่งรมช.คลังซะเลยคือเรื่องของเรื่องมันเริ่มมาจากรทสช.ไม่ยอมคายตำแหน่งรมช.คลังใช่ไหมล่ะ
ใช่ค่ะ
ดังนั้นพรรคเพื่อไทยจึง
แก้ปัญหาโดยการเพิ่มรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังอีก1เก้าอี้จาก2ก็คือคุณจุลพันธ์กับคุณกฤษดาก็เพิ่มเป็น3ตำแหน่งเก้าอี้ที่3ก็เป็นของคุณเผ่าภูมิจะเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังคนที่3มี3รัฐมนตรีช่วย1ว่าการ
ย้ำนะครับ 5 ทุ่ม 25 เมษายน ใครจะยึดโยงเอาข้อมูลนี้ไปใช้ประกอบกิจการอะไรอย่างไร ผมไม่รับผิดชอบ ในความถูกต้องแม่นยำ
เช้านี้จะเปลี่ยนยังไงก็เป็นเรื่องของเช้านี้
โอเค